นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนไหนไปเซิร์ฟแบบเซิร์ฟอื่นนะฮะ เออเซิร์ฟสอนแบบย้ายเซิร์ฟ Free Fire เออเอาง่ายๆเลย ไปเล่นเซิร์ฟอื่นโดยที่แบบสามารถกลับมาไทยง่ายๆเลยนะอันดับแรกก็ให้ไป Play Store ฮะ อืม แล้วก็ค้นหาคำว่า vpn เนาะ มันจะขึ้นมาอยู่ สอง อันนะ อันนี้คือผมลองใช้แล้ว เมื่อก่อนมันใช้ได้ฮะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะใช้น่าจะใช้ได้แล้วนะ นี่โยกะ vpn Free Unlimited Secure นี่เรียบร้อยนะฮะ อ่ากดเข้ามานะ กดเปิดมาเลยนะ เดี๋ยวก็รอแป๊บนึงฮะ รอรอรอเออ skip ไปเลยก็ได้ อ่ะ ทีนี้เราก็คลิก เราสามารถเลือกเขตได้ อยากเล่นเซิร์ฟอะไรหนึ่ง basic เวอร์ไวสตาร์เบสโอ้โห เสียตังค์อะ เอา เอา เอาง่ายๆแล้วกันนะ นี่ แล้วเราก็กดเข้าหาอย่างนี้เลยนะ ครบแล้วเปิดตัว แต่เพื่อตัดการเชื่อมต่อแค่นี้นะฮะ เออ เรียบร้อยแค่นี้แหละ ทีนี้มันจะขึ้นคำว่า vpn เนี่ยต้องให้ขึ้นอย่างนี้นะ vpn เนี่ยสังเกตไหมตรงเนี้ยด้านบนข้างๆคำว่า สี่จี มันจะขึ้นคำว่า vpn นะ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ให้เรากดเข้า Free Fire แบบทั่วไปเลยนะปึ๊บ Free Fire อืม กดตามแบบทั่วไปเลยนะ ไม่มีอะไรมากนะ นะครับเนาะ เออ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ อืมอืมอืมแล้วก็รอแป๊บ รอเข้าเกมแป๊บนึงนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไม่ดังเดี๋ยวค่อยไปอ่านอีกรอบนึงแล้วกัน แต่ผมว่าเสียงน่าจะดัง น่าจะดังก็แหละ เอาจริง โหลดช้าจังเนาะ น่าจะเป็นเมื่อเช้า แต่ผมจะบอกข้อเสียของ vpn ให้อย่างหนึ่งนะ คือมันค่อนข้าง มันเป็นที่เน็ตนะ ขอปิดเพลงนะ เพลงดังเกิน ล็อกเอาท์ไป แล้วก็กด เกิร์ส นี่ นี่เรียบร้อยนะ ใช่ป่าวะ น่าจะแค่นี้แหละ แต่เพื่อเริ่มเกมไป อ่า อย่างงี้ อย่างงี้เนาะ เรากำลังมุด vpn อยู่ใช่ไหม เออ นี่ครับ นี่มันจะขึ้นมาให้เลือกภูมิภาค เราก็เลือกยุโรปไป แล้วก็ตกลง คุณได้เลือกยุโรปใช่หรือไม่ กดตกลงไปนะ เรียบร้อย แล้วก็จะอยู่ในเซิร์ฟของยุโรปแล้วเนาะ เออ ใช่ แค่นี้นะ สำหรับใครที่อยากเล่นไอ้บัญชีนี้แบบเรื่อยๆ ก็แนะนำให้บายกับ Google ไว้นะ ก็คือผูกบัญชีไว้นะ เนาะ เออ มันก็จะไม่หาย แล้วก็มาลอง เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเล่นให้ดูนะตา ไม่ต้องเล่นให้ดูเนาะ เออ ดูเล่นต้องดูจาก stream ก็น่าจะรู้แหละ นี่ประมาณนี้เลยง่ายๆนะ แค่ต้องโหลดมาแค่แอปเดียวนะ เออเนาะ โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นเซิร์ฟแบบของยุโรปจริงไหมนะ มันก็ต้องจริงแหละ เอาจริงๆ คือมันเป็นวิธีที่ง่ายมากนะ แต่ผมขอบอกอย่างหนึ่งคือเน็ตมันจะค่อนข้างอืดนะ ผมแนะนำให้เป็นคนที่เน็ตเร็วจริงๆ นี่ ดูดิ ping สองร้อยอย่างเงี้ย นี่ครับ ภูมิภาคก็จะเป็นยุโรปเลย แค่นี้นะ ไม่มีอะไรมาก โอเค ไปเช็คด้านหน้าร้านค้าก่อน เดี๋ยวเขาออกไปเช็คให้เพื่อความมั่นใจนะ คือผมต้องบอกก่อนว่าต้องแบบ ต้องแบบถ้าเกิดจะสมัครใหม่อีกบัญชีหนึ่งอีกรอบหนึ่งก็คือนี่ไง แค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรมากเลยนะ ต้องบายบัญชีไว้นะ ก็คือผูกไว้ด้วย มันจะไม่หายนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะฮะ ก็ถือว่าสอนเรียบร้อยแล้วเนาะ เออ ประมาณนี้น่าจะเข้าใจใช่ไหมครับ เออ แค่นี้แหละ ไว้เจอกัน